หวานฉ่ำจริงๆค่ะ โบว์ เมลดาและอาเล็กธีรเดชเที่ยวเกาหลี ต้องบอกว่างานนี้นะคะทั้งคู่มีโอกาสได้ไปต่างประเทศ ไปประเทศเกาหลีกันแล้วค่ะ ไปกับแก๊งเพื่อนๆกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งหนุ่มบอย หนุ่มเจมส์ หนุ่มเกรทวรินทร์ หนุ่มเป๊ก เปรมมนัส ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ควงแฟนตัวเองไปด้วย ยกเว้นแต่หนุ่มเกรทวรินทร์นั่นเลยค่ะ ที่ไปเพียงคนเดียว ล่าสุด สิบสาม มกราคม อาเล็กได้ออกมาโพสต์ภาพน่ารักน่ารักนะคะ ก่อนที่ทางด้านของสายไหมก็ได้มีการโพสต์ภาพอินสตาแกรมไม่เพียงภาพของตัวเองเท่านั้นนะคะ ยังรวมไปถึงภาพของความหวานโบ โดยภาพนี้เขียนแคปชั่นว่า Oh my cotton candy ซึ่งภาพนี้แฟนๆเองเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ จะน่ารักขนาดไหนมาติดตามรับชมกันค่ะ